ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะแพริสอยู่ที่ของคุณพ่อนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะก็จะชื่อว่าป่าของพ่อค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทัวร์ ป่าของพ่อกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อเนี่ยก็เดี๋ยวแพริสจะสัมภาษณ์คุณพ่อว่า ในที่ป่าของพ่อเนี่ยคุณพ่อปลูกอะไรไว้บ้าง แล้วก็ให้คุณพ่อให้ความรู้นิดๆหน่อยๆนะคะ เกี่ยวกับต้นไม้อะไรที่ท่านเขาทำไว้นะคะ ทุกคนอันนี้นะคะก็คือสวนที่เรียกว่าป่าของพ่อนะคะ นี่ที่เห็นเปิดรั้วเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวแพรรี่จะเปิดตัวคุณพ่อนะคะ คุณพ่อเซฮายหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะยินดีที่ได้รู้จักทุกคนวันนี้ดีใจลูกมาจากกิจกลับมาเยี่ยมบ้านในเมืองไทยคุณพ่อก็เลยถือโอกาสชวนมาดูสวนที่คุณพ่อทำหลังจากเกษียณ นะครับก็โอเคนี่คือป่าของพ่อป่าของพ่อนี่ตั้งอยู่ถ้าเราดูจากปลายนู่นก็จะเห็นวัดลางฉนวนนะครับ ตรงบ้านอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 หมู่ที่ 7ตำบลวังน้ำเย็นน่าเข้ามานะ
หมู่ที่ 7 ค่ะ ตำบลวังน้ำเย็นเนี่ยคุณพ่อจะพาทัวร์
พาเข้ามาเลยนะนี่ป่าของพ่อตอนนั้น
สวน
เริ่มสร้างเมื่อปี 2562 นี่ก็เขามีการเอาไปประกวดแล้วก็ได้ที่2ของจังหวัดก็ได้รางวัลเข้าหมู่บ้านมา 50,000 บาทมาพัฒนาหมู่บ้าน
50,000 บาทอ๋อพัฒนาหมู่บ้าน
ใช่เพราะ ในนี้ก็โอเคเราก็หาไม้หลากหลายที่เป็นไม้ป่าภาษาชาวบ้านเรียกไม้ป่าจริงๆภาษาทางการก็เรียกว่าไม้มีคุณค่า
ไม้ป่า ไม้มีคุณค่าคืออะไรคะคุณพ่อ
ไม้มีคุณค่าก็คือไม้ยืนต้นที่สามารถอยู่ได้นานแล้วก็มีคุณค่าทางเศรษฐกิจอยู่ในตัวด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะคุณพ่อช่วยยกตัวอย่างไม้มีคุณค่าให้สักนิดสักหน่อยเผื่อเพื่อนๆได้เห็นภาพว่าอย่างเช่นไม้อะไรบ้าง
ไม้สัก
ไม้สักอ๋อไม้สักทอง
ไม้สักทองเนี่ยนะโอ้โห แน่นอนเลยสักทองยางนา
ยางนา
มะค่าโมง
มะค่าโมง
ประดู่ป่า
ประดู่ป่า
ประดู่แดง
ประดู่แดง
ชิงชัน
ชิงชัง
มะฮอกกานีตะเคียนทอง เยอะแยะเลย
เยอะแยะเลย
<laughs> แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างไรก็ตามเนี่ยที่ลงไปตรงนี้มี
แล้ว
2,000 กว่าต้นนะ
อ๋อในที่แปลงนี้เหรอที่แปลงนี้ทั้งหมดประมาณพื้นที่เท่าไหร่คะคุณพ่อ
ใช่ จากการรวมที่3แปลงก็คือว่าจากแปลงเล็กๆที่ติดกันเป็น5ไร่กว่าเกือบ6ไร่นะ
อ๋อ อ๋อก็คือชาวบ้านก็ทยอย
ครับ
มา
ที่ติดกันก็โอเคเรา
ที่ติดกัน
แปลงนี้รวมกันแล้วจะเป็นรูปของการพนมมือถ้า
อ๋อเป็นคล้ายๆพนมมือเลยอ๋อ
พนมมือถ้ามองจาก โดรนมาจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อเป็นเหมือน auspicious sign เลยเนาะเป็นแบบว่าภาพที่สวยงามเป็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรนะนิมิตมงคล
ใช่ นิมิตมงคล
นิมิตมงคลเป็นพนมมือเลย
ครับ เนี่ยเริ่มต้นนี่ก็เริ่มจากต้นรวงผึ้งเห็นไหมครับที่ตอนรัชไม้ประจำรัชกาลที่ 10 เนี่ยครับแต่ก่อนต้นแค่ไอ้ไม่ถึงเมตรนี่ต้น600ถึง
อ๋ออันนี้เหรอคะ
1,000 บาท
อ๋อ
นี่
ไม่ถึงเมตรนี่ราคาประมาณ600ถึง1,000เลย
ครับและตอนนี้นี่ปลูกไปในเวลา4 ปีเนาะ
อ๋อคุณพ่อใช้เวลา4 ปีโหต้นนี้สูงนู่นเลยเนาะค่ะ
ไปที่ป่าไม้เขตของเขายังต้นเตี้ยอยู่เลยตรงนี้ แต่แล้วต้นนี้เห็นไหมครับก็ยังเป็นไอ้ต้นรวงผึ้งของรัชกาลที่ 10การที่10จะติดกับต้นไม้ประจำรัชกาลที่9คือต้นราชพฤกษ์เห็นดอกไหม
อืม อ๋ออันนี้อ๋อเห็นดอกสีเหลืองๆทุกคนเห็นไหมดอกสีเหลืองๆข้างบนเนี่ยเดี๋ยวแพรรี่แพ้นั่นไง
สีเหลือง นู่น ปกติ
ราชพฤกษ์
ของที่อื่นนี่ของเขาโรยแล้วที่นี่ <laughs> ดอกสีเหลือง
ยังดอกยังอยู่เลย
ยังอยู่สิ่งที่สำคัญมาด้านนี้อีกนิดหนึ่งที่ไม่อยากให้มองข้ามด้านนี้นี่ ทุกท่านจะเห็นนะจะนี่ลกนิด
โอ้ยต้นสาระเหรอ
นั่นคือต้นสาละลังสาละลังกา
ทุกคนต้นสาระนี่ก็คือที่พระพุทธเจ้าอ่ะท่านประสูติน่ะ
เห็นไหมครับ ใช่ เห็นไหม
ก็คือพระนางนาฏสิริมหามายาหรืออะไรท่าน
มายามหามายาใช่
นั่นแหละท่านยืน
เห็นไหม
ประสูติพระพุทธเจ้าข้างต้นสาระในเมืองไทยรู้สึกว่าต้นสาระจะมี2สายพันธุ์นะจะเป็นศรีลังกากับอินเดียอันนี้สายพันธุ์อะไรคะคุณพ่อ
ใช่ อลังกาครับนี่ลังกา
ลังกาทุกคนเนี่ยต้นสาระเขาจะออกเนี่ยออกก้านออกดอกจากด้านข้างเนี่ยค่อนข้างจะแปลกตาแล้วก็นี่มีลูกด้วยนะแพริสไม่ค่อยเคยเห็นต้นสาระที่แบบมีลูกนะแล้ว
ดอกแล้ว ดูร่วงหล่น ครับ
ถ้าทุกคนเคยไปเที่ยววัดโพเนี่ยจะเห็นต้นสาระอยู่นะแต่ส่วนมากแพริสจะไม่เห็นลูกเห็นแต่ดอกนะนี่ดูดิ สวยงามมากเลยทุกคน
เวลาหน้าหนึ่งเขาก็จะสลัดใบสลัดอะไรเกลี้ยงแต่นี่เริ่มออกดอกมาเริ่มชัดเจนมาปีนี้ครับ นี่แหละปีตั้งออกมาอีกหลายเดือนมาก
โอ้ยออกสวยงามเลยคุณพ่อ
แล้วเดี๋ยวเราก็เลยว่าเราจะถือโอกาสขยายพันธุ์ให้เกิดสิริมงคลต่อไปใน
จริงๆต้นสาระลูกเขาทานได้ไหมคะคุณพ่อหรือเขาอยู่อย่างนี้แหละ
ไม่แน่ใจต้องหาความรู้เพิ่มเรารู้ว่าเป็นอะไรที่
เหรอ แต่แปลกตามากไม่ค่อยเห็นลูกสาระ
ตามพุทธประวัติแล้วก็ด้วยความเชื่อของเราว่าเป็นต้นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์แน่สำหรับพวกเรานะ
เนาะ เดี๋ยวเราขยับไปทางด้านในบ้างทุกคนเพื่อไปดูแปลงข้างในบ้างเนาะแต่นี้คุณพ่อเขาทำไว้ก็คือมีที่เห็นโดยรอบคุณพ่อเขากั้นรั้วสังกะสีไว้นะทั้งสองฝั่งเลยเนาะไปถึงตรงนู้นเลย
ครับ ครับ เรียกว่า ด้านโน้นด้านทิศเหนือก็กั้นรั้ว
ด้านทิศเหนือเนี่ย
แล้วด้านทิศอีกตรงข้ามก็จะเป็นกั้นรั้ว
กั้นรั้วเหมือนกันสองฝั่งเลย
ด้านหน้านี้ก็โอเคใช้แนวต้นจะเห็นแนวต้นสักนะ ต้นสักเรียงกัน
อ๋อคุณพ่อปลูกต้นสักไว้นี่ไงไม้มีค่าเป็นต้นสัก
ครับเรียงแนวเลยแล้วสลับต้นสักจะมีต้นโมก
ต้นโมก
ถ้าเรานึกให้ดีเวลาเขาพ้องเสียงโมกขศักดิ์โมกขศักดิ์
อ๋อแบบนั้นเอง
คล้ายกับหอกอะไรของ
ข
ใคร
องเทพ
ที่
ฮินดู
ใช้หอกโมกขศักดิ์เนี่ยเราปลูกไว้แล้วด้านหน้าเนี่ยที่เราเว้นจากถนนมาเผื่อเขาขยายถนนตรงนั้นหรือเผื่อรถสวนกัน2 เมตรเราโรยเม็ดมะขามก็เลยกลายเป็นรั้ว
อ๋อ เป็นรั้วมะขามด้านนอกเนาะทุกคน
เป็นรั้วมะขามด้านนอกนะ
อันนี้ที่คุณพ่อเขาบอกนะคะ ว่าข้างหน้าเขาเป็นรั้วมะขามนะคะนี่
แล้วก็ต่อจากนั้นมาเราก็มาจากปีปลูกวันแรกนี่ 14 พฤษภาคม 2562 แถวแนวตัดถัดมาปี 2563 ก็ปลูกยางนาไร่
อืม
เราจะเห็นเป็นทิวต้นสัก
ก็เป็นผิวต้นสักเลย
กับ นะ
ค่ะ
แล้วก็ด้านหน้าที่เห็นนี่ต้นไม้9ต้นที่เรียงกันเนี่ย
ก็ต้นที่เรียงกัน
มันมีความหมายคือปีแรกของการที่เราปลูกต้นไม้เพื่อการอย่างที่กล่าวไปมีการส่งไปประกวดโดยผู้ใหญ่บ้านที่นี่แล้วก็ได้เป็นหนึ่งในชิ้นงานที่บอกถึงเศรษฐกิจพอเพียงขององค์ในหลวงเรากรรมการท่านประธานกรรมการก็ปลูกต้นสักไว้รองประธานและกรรมการอื่นๆอีก8ท่านก็ปลูกยางนาไว้นี่คือ
อืม อืม อ๋อ ท่าน
ต้นไม้ที่
มาดูที่ที่นี่ดูชมอ๋อ
ดูที่ดูงานทั้งหมดที่เราทำและเจตนารมณ์ทั้งหลายท่านทั้งหลายก็เลยมาตรวจพอตรวจแล้วเราก็ได้ปลูกต้นไม้ต้นสักทอง1ต้นโดยท่านประธานกรรมการแล้วก็
อืม
ต้นยางนาอีก8ต้นเราก็บอกว่าขออนุญาตนำชื่อท่านทั้งหลาย ไว้ว่าท่านใดปลูกต้นใดแล้วดูความเจริญเติบโตปรากฏว่าท่านเจริญหมดเลย
อืม เจริญทุกต้นเลย
<laughs> ตอนนี้ก็เติบโตกัน
ค่ะ
ครับ
ที่นี้ก็จะมีน้ำมีไฟเข้าปกติใช่ไหมคะคุณพ่อ
มีครับ
อ๋อนู่นไงแท้งน้ำฝั่งนู้น
น้ำนี่เดิมเราใช้ตั้งแต่ตอนเริ่มปลูกนี่เราไม้กล้าไม้เล็กๆเราก็ไปเอามาจากทางไอ้ชัยนาทนะฮะแล้วก็
อ๋อ
1,500 เริ่มจาก 1,500 ต้นโดยประมาณนั้นเสร็จแล้วก็เอามาแล้วก็ใช้น้ำประปา
อืม
มี
อ๋อใช้น้ำประปาแสดงว่ามีเดินน้ำประปาเข้ามา
น้ำประปาหมู่บ้าน เสร็จแล้วตอนหลังเราก็เลยมาขุด บ่อ
อ๋อคุณพ่อมีทำบ่อ
โดยทำปั๊มน้ำ submerse หน้าสี่
อืม
สูบน้ำเสร็จเราก็ตั้งแท้งสำรอง โดยมีถังละ 2,000 ลิตร
อืมอ๋อนี่
ทั้งหมด 3ถังเราก็ตั้งขึ้นไป
สาม
พอน้ำตกตะกอนดีเราก็ปล่อยน้ำที่ดีได้รับการกรองเหล่านั้นลงไปเพื่อดูแลต้นไม้ของเรา
อ๋อ อื
มันก็จะกลายเป็นน้ำที่ไม่ใช่มีตัวสารอะไรต่างๆอยู่นั่นไป
ม อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เรามาต่อกันในตอนนี้ก็คือหลังจากเราปลูกตรงในส่วนตรงนี้เห็นไหมครับจะเป็นรูปตัวยูเลยเนาะ
จ้ะ อืมอ๋อ
แล้วก็เราก็เลยเมื่อปีล่าสุดหลังโควิดเราจึงมีโอกาสปลูกอีกเราก็เสริมต้นมั่งมีต้นไม้ ต่างๆเรื่องแอปเปิลมอนเรื่องของกฤษณาเรื่องของอะไรนี่เสริมเข้าไปนะครับอยู่ในตรงนี้
อ๋อมีไม้กฤษณาด้วย อืม
ส่วนที่รูปตัวยูข้างใน
เอาเป็นตัวยูเนี่ยที่ทุกคนเห็นข้างหน้าเนี่ยเป็นต้นเล็ก
ใช่เป็นต้นเล็กที่เราก็ต้องดูแลต้นใหม่เพราะต้นใหญ่นั้นแค่ดูแลภายใน3ปีแรกเขาก็จะเดินหน้าที่เขามีคำพูดกัน
ๆอืม
จำง่ายๆต้องขอบคุณเขาว่าปลูกไม้ป่า
ค่ะ
สบายไปหน้า
อ่า
ลำบากนิดเดียวมีวิสัยทัศน์กว้างไกลเราจึงปลูกไม้เสริมในส่วนที่คิดว่าไม้อะไรหายากและเราสามารถทำได้เราก็จะปลูกต่อไป
อ๋อ อืม
ตรงนี้ก็จะเห็นสาระที่ขยายเพิ่มเติมอีกต้นเห็นไหมครับต้นน้องนุ่น
อ๋อ
<laughs> นุ่นต้นพี่
อ๋อคุณพ่อปลูกไว้ตรงนี้ด้วย
ครับ ด้านหน้าเห็นไหม
ด้านหน้า
ไม้ที่ขึ้นมาพวกอะไรต้นชายา
อ๋อต้นชายา
หรือ เยอะแยะเลยใบหยักหยัก
น่ะทุกคนที่เป็นใบพุ่มๆใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่สลับแล้ว
คล้ายๆใบเมเปิลนะ
ระหว่างต้นสักใช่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 
นั่นน่ะนั่นแหละทุกคนน่ะต้นชายา
ใช่ ต้นชายา ผงชูรสอีสานไม่ต้องเลย
อ๋อเขาเรียกผงชูรสอีสานเหรอ เนี่ยต้นชายาต้นชายา
แล้วเราก็เอาต้นไอ้ปาล์มน้ำมันจากภาคใต้มาปลูกไม่ได้ดูแลสักเท่าไหร่เขาก็ขึ้นอย่างนี้
อ๋อนี่ไงทุกคนต้นปาล์มน้ำมัน
ถ้าหากว่าเราดูแลเขาคอยตัดแต่งกิ่งโน่นนี่ป่านนี้ก็น่าจะขึ้นได้พอสมควรเห็นไหมครับเราก็เอามาปลูกกันไว้
อืม
นี่ด้านนี้ถ้าบอกว่านั่นก็คือทิศ ตะวันตก ประตูของเราเข้ามาเป็นตะวันตก
ประตูทางเข้าตะวันตก
เฉียงใต้นี่มุมนี้นะครับบริเวณทางนี้เดี๋ยวเราตามกันนี่มาต่ออ้าวไหนไหน
เฉียงใต้
FC มาแล้วนี่คือต้นล่ำซำ
นี่ต้นล่ำซำอ่ะทุกคนร่ำรวยร่ำรวยผลิตจับใหู้ให้ดูคลิปนี้ขอให้ร่ำให้รวยล่ำซำล่ำซำ
ใครด ฮะ แล้วนี่ต้นว่าใหญ่ไว้เวลาพอต้นใหญ่ก็ให้นกหนูมาอาศัย และต่อไปก็คือต้นมั่งมี
นี่ต้นมั่งมีทุกคนมั่งมี
พอทุกคนมั่งมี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 เราจะมีล่ำซำไว้คอยข้างหน้า
รวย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 มั่งมี มีล่ำซำมีมั่งมี
นะข้างนู้นมีจิกเศรษฐีนะครับ และนี่ตรงนี้ก็จะมีไม้ชิงชันเนาะ
อ๋อ
นู่นมีพยุงไหหลำพยุง
ต้น พยุงไหหลำที่เรียงเรียงกันนี่คือไม้อะไรคะคุณพ่อเนี่ยที่ตรง
นั่นอยู่นะครับ นี่ อ๋อ มะฮอกกานีครับ
อ๋อมะฮอกกานี
นี่ มะฮอกกานี ไม้นี่ไม้โตเร็วที่ว่านั่น
มะฮอกกานีไม้โตเร็ว
มะฮอกกานีเร็วเห็นไหมมะฮอกกานีตรงนี้ก็จะมีสักข้างหลัง
อ๋อ
เนี่ย 4 ปีจ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าดู
มีจ้าจ๋า <laughs> ไม้รัก ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปแปลงข้างล่างนะคะทางจะ
<laughs>
ลงไปข้างล่างอีกหนึ่งระดับอุ้ยคุณพ่อนี่อุโมงค์ต้นไม้นี่
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
เหมือนอุโมงค์ต้นไม้เลยอ่ะ
นี่เป็นอุโมงค์ต้นไม้ อุโมงค์ต้นไม้ของเรานี่จัดขึ้นโดยพยุงไหหลามด้านหนึ่ง20 ต้นพยุงไอเวียดนามด้านหนึ่ง20
อ๋อ
ต้นพอเขาโตเขาก็ประสานสอดประสานกัน
อ๋อเป็นเหมือนอุโมงค์ต้นไม้สวยมากเลยทุกคนนี่
เนี่ย
เดี๋ยวเราพาไปเดินไปดูอุโมงค์ต้นไม้นะ
ยาวเลย นะ แล้วจะเห็นลองพางกล้องไปด้าน
อืม
ดูทิศเหนือเห็นไหมครับมันจะมีช่องว่างระหว่างจากที่ตรงปลูกเนี่ยนะอุโมงค์ต้นไม้นี้เว้นไป4
อืม
เมตรก็จะมีพืชอะไรที่จริงๆเป็นไว้ทางรถวิ่งต่อจากนั้นก็ 4 เมตร
อ๋อ
แล้วเว้น4 เมตรปลูก4 เมตรเว้น4 เมตร
อืม
ไปอย่างเงี้ยด้านขวาที่ทิศใต้ก็เหมือนกัน
อืม
ก็จะทำนองเดียวกัน
ทำนองเดียวกัน
ตรงนั้นก็จะปลูกไม้มีคุณค่าอย่างที่ว่า
ไม้มีคุณค่า
ในโมเดลที่เขาทดลองปลูกที่จังหวัดศรีสะเกษ ปลูกห่างกันเมตรครึ่ง
ค่ะ
โดยไม้โตเร็วอยู่กลางอยู่ริมไม้โตช้าอยู่กลาง
อืม อ๋อ
เขาจะทำให้เขาแข่งกันแล้วเติบโต เติบโตสูงขึ้นสูงขึ้นเขาอาจจะไม่อ้วน
อืม
แต่อย่าลืมนะครับพอได้เวลาสัก4-5 ปีเดี๋ยวเราก็สางไม้โตเร็วออก
อืม
ระยะห่างจากต้นไม้โตช้าก็จะกว้างขึ้นอย่างเช่น
อ๋อ
ด้านโน้นใช้ตะเคียนทองอยู่ตรงกลาง
อืม
แล้วมะฮอกกานีอยู่ริมสี่ด้านแล้วก็ไปสลับตะเคียนทองเดี๋ยวพอได้เวลาเราก็สางมะฮอกกานีออก
อ่า อืม
แล้วต้นไม้โตช้าก็จะโตเร็ว
อันนี้พอมันน่าจะต้องใช้เวลาประมาณกี่ปีคะคุณพ่อที่ไม้โตไม้มีค่าเนี่ยสามารถโตแล้วก็จะตัดขายได้อะค่ะ
โตทางขวา ก็แล้วแต่เราว่าเราจะนั่น เร็วมากน้อยแค่ไหนสมมุติว่าอย่างมะฮอกกานีเมื่อกี้ตัวอย่างที่ให้เห็นแล้วว่า4 ปีโตขนาดไหนนะในตรงนี้อาจจะโตช้ากว่านิดแต่ก็โตใกล้เคียงกันเราก็เอามะฮอกกานีออกซะก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
ก็ความยาวใช้ได้แล้วนะ
ไม้มีค่านี่เขาค่ะ
จริงๆ จริงๆน่าจะ 5 ปี
5 ปี
ถ้า จากโมเดลนี้นะ5 ปีปีหน้าอะไรก็ค่อยสางออกก็ได้หรือถ้าไม่รีบก็กว่านั้นเพราะมะฮอกกานีสามารถอยู่ได้เป็น10 กว่าปี
อืมไม้มีค่านี่เขามารับซื้อเหรอคะคุณพ่อหรือว่ายังไง
ถ้าเรามีจำนวนพอเนี่ย
อืม
แน่นอนเขาซื้อแน่
เขาก็จะคิดแบบเหมือนราคาเป็นยังไงเป็นต่อต้นหรือว่าต่อเมตรแล้วแต่ชนิดไม้ใช่ไหมคะ
เขามีคิดเป็นคิวบิตคิดเป็นอะไรก็ตามการค้าปกตินั่นแหละครับแต่จริงๆแล้วที่เรามีเจตนาตรงนี้เพราะเรามองเห็นเรื่องของสภาพแวดล้อมที่เสื่อมโทรมพอ
อ๋อเอาเป็นคิวบิก อืม อืม
นั่นปั๊บเคยได้ยินคำว่าคาร์บอนเครดิตไหม
คาร์บอนเครดิตเหมือนเคยได้ยินค่ะคุณพ่อแต่ไม่แน่ใจไหนคุณพ่อลอง อธิบายหน่อย
ทุกวันเวลาเรามีไออุตสาหกรรมหรือมีการใช้ไอทรัพยากรธรรมชาติมากๆเนี่ยธรรมชาติมันก็เริ่มเสื่อมสลายหายไปแล้วก็เกิดให้เกิดมลพิษทางอากาศมลพิษอะไรที่คำว่าขึ้นไปถึงชั้นโอโซนหรืออะไร
ได้เห็นภาพ อ่าค่ะใช่
จากหลากหลายดังนั้นในส่วนของการไอที่ตื่นตัวในเรื่องของการป้องกันสิ่งเหล่านี้เขาก็เลยมองว่าใครเป็นคนสร้างมลพิษ
อืมพวกโรงงานอุตสาหกรรมอะไรเหล่านั้นไหมคะใช่ไหมอ๋อ
น่า ใช่ ครับ ใช่ น่าจะต้องจ่ายตังค์มาเพื่อให้คนที่แก้ไขปัญหานั้นได้
อื ม อ๋อคนที่มีต้นไม้คนที่ผลิตแบบว่าโอโซนออกซิเจนอะไรเหล่านี้ใช่ไหม่อ๋อก็เลยเป็นคาร์บอนเครดิตอย่างนี้ก็แปลว่าถ้าใครเขามีไม้ยืนต้นจำนวนที่แบบว่าสามารถขึ้นทะเบียน
อ่า ใช ใช่ใช่ อ่า
ได้ก็สามารถที่จะก็คือเป็นโครงการที่เขากำลังทำกันอยู่ใช่ไหมคะคาร์บอนเครดิต
แล้ว ใช่ครับก็รัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยท่านที่ผ่านมาก็พูดถึงเรื่องนี้เยอะขึ้นแล้วจริงๆมันเป็นกระแสของทั้งโลกแหละครับ
อืม อ๋อ
แล้วก็เราก็วาดหวังว่ารัฐบาลของไทยก็คงจะทำต่อไป
อืม
เป็นเฉกเช่นเดียวกับที่ทั่วโลกเขาตื่นตัวเนาะ
ที่โลกเขาทำตื่นตัวเนอะ
แล้วมันจะได้ลดสิ่งไอ้ที่เป็นมลภาวะ
มลภาวะอืมค่ะ
หลายคนถ้ามีโอกาสปลูกต้นไม้ก็จะได้ช่วยเพราะ
ก็ช่วยกันปลูกต้นไม้ก็จะมีรายได้ด้วยแล้วก็ช่วยโลกด้วย
เนี่ยอย่างนี้ต้นประดู่ป่าเห็นไหมครับ
ค่ะ
เวลาเขาจะวัดเรื่องคาร์บอนเครดิตเขาก็จะมีหน่วยงานกลางที่ประเมินเขาก็จะมาวัดในระดับความสูงที่กำหนดในมาตรฐานและวัดและดูขนาดแค่นี้สามารถสร้างไอจัดการกับไอสิ่งของเสียได้เท่าไหร่เป็นคาร์บอนเครดิตได้เท่าไหร่
อืม อื ม
แล้วเขาก็นับไปตามจำนวนนั่นว่ามีขนาดนี้เท่าไหร่ขนาดนู้นเท่าไหร่
อืม
ว่าแปลงนี้ทั้งแปลง 2,000 กว่าต้นเนี่ยมันควรจะเป็นค่าคาร์บอนเครดิตเท่าไหร่
อืม อืม มันจะเป็นค่าเท่าไหร่อืมแล้วเราก็จะได้ไปเรื่อยๆเลยตราบที่เรายังไม่ตัดต้นไม้
เห็นไหม ครับ ใช่
อ๋อ
และระหว่างนั้นถ้าเราไม่มีไอ้กำลังไม่มีเงินเนาะที่จะต้องดูแลในส่วนนี้เราสามารถใช้ต้นไม้เหล่านี้เนี่ย
อืม
สามารถใช้เอาไปค้ำประกันเงินกู้ได้
อ๋อเพราะว่าถือเป็นไม้มีค่าใช่ไหมคะ
ใช่ไม้มีค่าคำว่าไม้มีค่า
อ๋อ ไม้มีค่าอืม
ให้ไม้ท่านอยู่ แล้วก็ค้ำประกันเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำอย่างเช่นของ
อืมบางอืม
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเขาก็มีร่วมงานต่างๆเหล่านี้นะ
อ๋อธกส อืม อืมเพราะไม้มีค่าบางต้นนี่ก็ต้นเป็นแสนเลย
เห็นไหม ก็เวลามีทั้งในส่วนที่สามารถเอาขายตัวไม้
อืม
ก่อนขายตัวไม้คุณคิดดูดูมีคาร์บอนเครดิตนะก่อนมีคาร์บอนเครดิตถ้ากำลังไม่ไหวกู้เป็นหลักประกัน
อืม เออเป็นหลักประกันได้อีก
แล้วก็จริงๆ เราก็ไม่ได้ปลูกเฉพาะไม้โตช้านู่นนี่อย่างเดียวไม้มีคุณค่าในแปลงนี้ที่วางสปริงเกอร์ไว้ทั้งหมดเลย
อืม อืม
เพราะนั้นสามารถที่จะปลูกไม้ใต้ร่มนี้ได้ทั้ง
นี่ไงมีสปริงเกอร์ นี่ ไม้ลอยลม
เยอะ เนาะ
อืม
ก็อย่างเช่นกระชายปลูกไม้ให้มันมีร่มเสร็จปลูกกระชายปลูกทีเดียวเก็บกินเลี้ยงลูกส่งปริญญาตรีจบ
อืม อ๋อใช่เพราะว่ากระชายเขาแตกหน่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วที่ดินแปลงนี้คือ อันนี้ก็คือสองข้างทางนี้คือต้นอะไรนะคะเมื่อกี้ที่คุณพ่อบอก
อ๋ออันนี้เป็นพยอม
อ๋อต้นไม้พะยอม
ต้นพยอมพยอมคู่หลังจากประดู่ป่า
ประดู่ป่า
พยอมนี่ก็คือเราบอกว่าต้นไม้นี้ที่ถ้ายิ่งโตยิ่งใหญ่จะเห็นต้นอ้วนอ้วนใหญ่ๆที่อายุเยอะๆนะ
อ่า ใช่ใช่
ที่ขายกันแล้วก็ยกไปตั้งตามหมู่บ้านจัดสรรรวยๆนะ
อ่าใช่
เห็นไหมต้นเป็นแสนนะ
ต้นเป็นแสนใช่ค่ะ
ถ้าเราไม่เร่งไม่ร้อนจริงๆจากในสวนป่านี้มันจะมีสามารถเรียง priority ได้เลย ตั้งแต่เบื้องต้นต่อไปนี่ถ้าชาวบ้านได้ทำบ้างนั้นไม่ต้องทำเต็มที่อย่างนี้ทำทุกที่ที่สามารถมีต้นไม้เนี่ย
อืม อืม
เขาที่ปลูกต้นไม้ได้หัวไร่ปลายนาหรืออะไรเหมือนรุ่นบรรพบุรุษเขาจะมีไว้ที่พักร่ม ก็
อืม
เอาปลูกต้นไม้ไปเอาไปค้ำประกันเงินกู้เอาคาร์บอนเครดิตคุณก็ได้
อืม อืม
เอาไอ้ต้นไม้ที่ไปเร็วจากแกโน่นปั๊บก็เอาไม้โตเร็วที่ในไม้มีคุณค่านี้ตัดขายก็ได้
อืม
คุณยังไม่ต้องถึงขั้นขายหน้าดินหรือขายที่ดินไปซึ่งเป็นของบรรพบุรุษจริงไหม
ใช่ค่ะแล้วก็แค่ เนี่ยต้นไม้เหล่านี้เนาะ
อันนี้นี่บางคนที่เข้าใจก็จะบอกว่าเป็นการมองการไกลครับก็ไม่ได้มาจากไหนจากประสบการณ์การทำงานแล้วก็ไปพบปราชญ์ชาวบ้านเยอะแยะทั่วประเทศนี้ก่อนเกษียณเราก็ได้เรียนรู้กับสิ่งที่ท่านบอกเมื่อมีโอกาสเกษียณมาเราก็มาทำพิสูจน์ให้เห็น
อืม
และเดี๋ยวจะเห็นของจริงกัน ทำแรกๆ 2-3 ปี พอตอนหลังนี่โอ้แน่นอนดูแลได้สบาย
<laughs>
สบายขึ้นทุกวันเราแก่ตัวขึ้นก็ยังสามารถดูแลได้ อาจจะจำเป็นต้องให้ชาวบ้านมาช่วยทำนู่นทำนี่ตัดหญ้าหรืออะไรเพื่อเป็นการกระจายรายได้ไปกระจายความมั่งคั่งในชุมชนแล้วลดความเหลื่อมล้ำไปแล้วก็ชุมชนมันจะได้มีรายได้ดูแลครอบครัวกันไปอย่างสุขสงบเนาะ
เนี่ยค่ะทุกคนก็ได้ความรู้จากคุณพ่อเยอะเลยนะคะยังไงก็ขอบคุณคุณพ่อด้วยไหนคุณพ่อฝากช่อง Paris Valentine Channel แล้วก็ฝากช่องคุณพ่อด้วยก็ได้
โอ้
ตอนนี้คุณพ่อเขาก็มีช่องเขานะ ปารีสทำให้เขาแล้วกำลังเริ่มต้นอยู่ ตอนนี้คุณพ่อใช้ชื่อช่องว่า
สวนนุ้ยเปรม
สวนนุ้ยเปรมนะคะ ทุกคนลอง search ได้เดี๋ยวคุณพ่อก็จะลงเนี่ยแหละคอนเทนต์เกี่ยวกับต้นไม้อะไรต่างๆนะคะ เพื่อนๆไป search ดูได้เลยนะคะยังไงเดี๋ยววันนี้คลิปนี้ปารีสกับคุณพ่อลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณลูกด้วยที่ทำให้คน low tech กลายเป็นได้คิดว่ามีช่องทางเผยแพร่ในสิ่งที่ดีๆ
โลเทค
คิดว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ก็นำไปใช้นะครับ และอะไรที่นอกจากประโยชน์ส่วนตัวประโยชน์คนรอบข้างประโยชน์ชุมชนประโยชน์สังคมประโยชน์ของโลกเราเนี่ยก็ทำคนละไม้คนละมือเท่าที่ทำได้นะ ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันขอบคุณที่ดูติดตามช่อง Paris Valentine ด้วยเป็นช่องที่มีคุณภาพจริงๆลูกสาวคนนี้หาข้อมูลมาสุดยอดจริงๆ
ขอบคุณมากค่ะคุณพ่อบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อันนี้ก็จะเป็นประตูที่คุณพ่อเขาทำไว้นะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือป่าของพ่อที่เราพามาชมเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็คือพี่เขามาตัดหญ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่ เสียงดังหน่อยนะพาริสไม่ได้พกไมโครโฟนมา นี่โล่งเลย จะเห็นต้นไม้ชัดๆนะ เป็นแปลงๆนี่ เมื่อวานอาจจะยังดูไม่รู้
เสียใจหาด้วยนี่
ด้านโน้นเขาก็ตัดแล้วนะทุกคน
จะเห็นการเปรียบเทียบเลย
ด้านโน้นก็ ตัดโล่งเลย
เห็นไหมพอนี่เห็นเปรียบเทียบเลย
เฮ้ยมันปลูกใหม่จะได้เล็กเนี่ย
ใช่
ไฟฟ้านู้นม่วงๆแล้ว
ปลูกใหม่เล็กๆแล้วเดี๋ยวมาจบตรงนี้ได้เลย
นี่ก็โล่งหมดเลยทุกคนนี่
ล่ำซ้ำร่ำรวย ล่ำซ้ำ
นี่เห็นชัดเจนเลยทุกคนวันนี้
เห็นไหม
นี่ เมื่อวานที่เรามา
<laughs> หญ้าก็จะกลายเป็นไอ้ปุ๋ยพืชสด
โล่งเลยทุกคนนี่
เดี๋ยวถ้าสักปีกว่ามันก็จะไม่เท่าไหร่ละ
ตัดเรียบร้อยแล้ว
สู้ยาได้
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ